โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP FF วันนี้ Free Fire มีการอัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับคนดูก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยหมัดฐานภัยร้อนระอุนะครับปาลูกดอกโดนเป้าสะสมคะแนนแลกรางวัลนะครับจะเป็นหมัดไฟครับคนดูหมัดไฟเวอร์ชัน2นะครับก็คือ Free Fire X กับ AAA หรือว่านักมวยปั้มนะครับคนดูนักมวยปั้มตัวนี้นะครับเขาชื่อ AAA หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับคนดูหมัดไฟโคตรเท่โคตรแจ่มนะครับและกิจกรรมนี้นะครับมาวันที่ 28 หาวันที่ 3 มีนานะครับมีเวลาให้สุ่มไม่กี่วันเองนะครับพอดูกิจกรรมเป็นยังไงและข้างในจะเล่นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับ Let's go
อยากรู้ว่าผมเอาตังเติมเกมมาจากไหน เกมนี้เลยครับ Happy Dummy หรือว่าไพ่แข้งหันษา มีทั้ง iOS และ Android ลิงก์ดาวน์โหลดตรง description เกมนี้เป็นเกมฟรี ไม่ใช่การพนันนะครับ เล่นได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ ทุกอายุสามารถเติมเกม Free Fire ได้นะครับ เข้ามาอยู่ในหน้าแรกนะครับ ล็อกอินให้เสร็จ เกมนี้เป็นเกมที่หา coin นะครับ เพื่อแลกบัตร True และเอาบัตร True มาเติมเกม Free Fire และเราสามารถเติม True Money ได้ด้วยนะครับทำตามผมกดตรงนี้ free coin หรือว่าเชิญ พอเข้ามาอยู่ในหน้านี้กดตรงคำว่าผูก กดตรงผูกเสร็จแล้วใส่รหัสโค้ดนี้ JHRC 572ย้ำว่าใส่โค้ดนี้เพื่อรับ coin ได้ coin มาเราเอาไปแลกบัตร True ครับแลกบัตร True ตรงนี้ กดตามผมเลื่อนลงมาแลกบัตร TM เลื่อนลงมาเลือกจำนวนที่เราจะแลกผมจะแลก 1,000 บาทนะครับ กดเข้าไปแลกพอแลกเสร็จเรามาเอาตรงบันทึก ตรงบันทึกนะครับจะมีบัตรที่เราแลก นะครับ และประวัติการแลกของผมเยอะมากครับมีแต่บัตร 1,000 ล้วนๆถ้าเราแลกบัตรมาเสร็จนะครับเราคัดลอกรหัส13 หลักนะครับก็คือตรงรหัสตรงนี้นะครับเราก็ไปเข้าในหน้าเว็บเติมเกมได้เลยนะครับแล้วก็เติมผ่านบัตร True นะครับเราก็กดเติมได้เลยนะครับมันก็จะเข้า ID ของเราเลยนะครับอยากมีตังเติมเกมไปดาวน์โหลดมาสิครับ
อ้าวทำไมข้างในเป็นอย่างนี้อ่ะคนดูมันบั๊กเหรอเอ้าแล้วทำไมกิจกรรมมันเล่นไม่ได้เหรอหรือว่ามันจะเข้ามาตอน9 โมงเช้าวะตอนนี้คือผมอัดคลิปตอนเที่ยงคืนครับคนดูและใครเข้ากิจกรรมนี้ได้ครับคนดูก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้วยนะครับผมจะลงคลิปก็น่าจะตอนเที่ยงคืนนี่แหละครับคนดูผมอัดคลิปตอนเที่ยงคืนมันยังเล่นไม่ได้น่าจะเล่นได้ตอน 8-9 โมงเช้าหรือเปล่าโอ้โหว่าจะแบบ เอาคนแรกอะไรอย่างเนี้ยเอาหมัดไฟคนแรกสุ่มคนแรกอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหจบเลยโอเคครับคนดูสุ่มหมัดไฟไม่ได้เล่นกิจกรรมหมัดไฟไม่ได้เดี๋ยวเรามาเล่นตัวนี้ดีกว่ามาเอาตัวนี้ดีกว่านะครับชุดตัวนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะครับเข้ามาวันที่ 28 กิจกรรมนี้มา 31 วันนะครับก็คือมา 1 เดือนเลยครับคนดูจะเป็นไดมอนด์รอยัลใหม่นะครับแม่นางเกศดงดอกบัวนะครับเป็นชุดผู้หญิงครับส่วนมากผมจะไม่ค่อยเล่นนะตัวละครผู้หญิง ชุดผู้หญิงส่วนมากก็จะมีน้อยนะครับผมสุ่มแต่ว่าเดี๋ยวผมขอสุ่มก่อนเพราะว่าผมมีบัตรฟรี 31 ใบนะครับซึ่งของรางวัลอยู่ในตู้นี้นะครับส่วนมากผมก็จะมีแล้วนะครับยังไม่มีแค่ชุดตัวนี้นะครับแล้วก็เสื้อผู้ชายตัวนี้นะครับเฮ้ยมันซ่อนเกาะด้วยนะครับคุณดู มานะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มกันนะครับ แล้วก็ผลึกคิดตันผมมีทั้ง2อันครับคุณดูสามารถมาแลกพวกนี้ได้นะครับถ้าเราสุ่มนะครับ เนี่ยใครยังไม่มีสลามสามารถมาแลกสลามตรงนี้ได้นะครับแต่ว่าผมมีแล้วนะครับไปนะครับเดี๋ยวเราจะทำการสุ่มเลยดีกว่านะครับคุณดู วิธีการสุ่มนะครับผมจะเลือกสุ่มทีละ10ครั้งนะครับ10ครั้งแรกไปนะครับปึ๊บโอ้ย มันเกลือขนาดนี้เลยเหรอวะเขาดู10ครั้งที่2ไป ออกอะไรลุ้นกัน ปึ๊บวิสุดยอดไปเลยออกแล้วปะโอ้โหคิดว่าจะออกชุดผู้หญิงเลยแต่ว่ามันจะเป็นของหายากรางวัลหายากนะตัวนี้เนี่ยแต่ว่ายังไงมันก็เอากลับมาขายอยู่ดีนะครับดูป้านะครับสุ่มมาอีกนะครับ10ครั้งปึ๊บ ออกไหมออกไหมครั้งสุดท้ายแล้วนะเนี่ยเพราะว่า30ใบแล้วไงโอ้ครั้งนี้ก็ไม่ออกครับพอดูจบแล้วเหลือแค่1ใบนะครับเดี๋ยวเราจะทำการรับบัตรฟรีตรงนี้ด้วยนะครับพอดูเหลือ3ใบสุดท้ายนะครับสุ่มทีละครั้งดูนะครับเผื่อออกเฮ้ย โอ้โหนึกว่าจะออกและรอบนี้ออกไหม ไม่ออกครับพอดูและรอบสุดท้ายท้ายสุดจริงๆแล้วนะจ๊ะไม่ออกว่ะ เกินปุยมุ้ย GM นะครับ31ใบไม่ออกเลยครับพอดูใครที่สุ่มหมดเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคนดูนะแล้วก็กิจกรรมตัวนี้นะครับก็จะเป็นเข้ามาใหม่เหมือนกันนะครับจะเป็นแม็ก10ผมอ่านถูกป่ะนะครับปืนนี้เขาเรียกว่าปืนอะไรวะเขาดู บวก damage 1นะครับแม่นยำ2นะครับเข้ามาใหม่ล่าสุดตอนเที่ยงคืนเลยครับคนดู แล้วก็มีปืนใหม่เข้ามาอยู่ในตู้เยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นซองดีแท็กตัวนี้นะครับผมก็ยังไม่มีนะครับโอ้มันออกถาวรเลยนะคนดูนะแล้วผมอยากได้ SVD ว่ะคนดู SVD ตัวนี้นะครับเนี่ยมันบวกอัตราการยิง2 magazine 1นะครับแล้วก็ลดความเร็วในการเคลื่อนที่1นะครับถ้ามีเสียงฝนรบกวนผมขอโทษด้วยนะครับพอดูผมอัดคลิปตัวนี้ฝนตกแรงมากเลยครับพอดูกิจกรรมนี้นะครับมา33 วันเลยนะคนดูนะผมมีบัตรฟรี1ใบนะครับผมจะทำการสุ่มดูนะครับว่าจะออกไหมไป โอ้โหออก M4 24 ชั่วโมงเหลือจะเชื่อ เกินปุยมุ้ยครับ GM ไม่ออกอะไรเลยวันนี้ไม่หมานเลยว่าไม่ได้อะไรสักอย่างเลยนะครับคนดูโอ้จบแล้วนะครับโอเคนะครับเดี๋ยว
Eyes of the Eagle.
เราค่อยมาเล่นกิจกรรมพรุ่งนี้ดีกว่านะครับเพราะว่ากิจกรรมหมัดไฟเข้าพรุ่งนี้นะครับโอเคใครที่ชอบคลิป วิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้เป็นกำลังใจนะครับสำหรับการทำคลิปของผมแล้วเจอกันใหม่คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Eyes of the Eagle.